สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มของพวกเราทำโครงงานวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่อง
สวัสดีค่ะ การเปรียบเทียบประสิทธิภาพของ
ครีมขัดรองเท้า
จากเปลือกกล้วยหอม
และเปลือกกล้วยน้ำว้าค่ะ เย้
ปัจจุบันเราคงปฏิเสธกันไม่ได้ว่าครีมขัดรองเท้าได้เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของเรามาก โดยเฉพาะสมัยเป็นนักเรียน นักศึกษา ซึ่งในครีมขัดรองเท้านั้นมีสารที่มีชื่อว่าสารซูดานเลดผสมอยู่ ซึ่งเป็นสีที่ใช้ย้อมในตระกูลซูดาน มีคุณสมบัติสีสดใส ติดทนทาน จากการวิจัยของหน่วยงานนานาชาติด้านการวิจัย พบว่าสารซูดานเลดมีผลต่อการทำลาย DNA ซึ่งจะส่งผลให้เกิดเนื้องอกได้ ซึ่งสารพิษชนิดนี้สามารถเข้าสู่ร่างกายของคนเราได้ด้วยการรับประทาน การสูดดม หรือการสัมผัส คณะผู้จัดทำจึงสนใจที่จะนำวัสดุจากธรรมชาติ เช่น เปลือกผลไม้มาใช้ในการทำครีมขัดรองเท้า ทั้งนี้คณะผู้จัดทำสนใจนำเปลือกกล้วยชนิดต่างๆ ตากแห้งมาใช้ในการทำครีมขัดรองเท้าค่ะ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาว่าเปลือกกล้วยสามารถนำมาทำครีมขัดรองเท้าได้จริง และได้ผลจริง 2. เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วย สมมุติฐาน ครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยหอมน่าจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น เปลือกกล้วยหอมและเปลือกกล้วยน้ำว้า ตัวแปรตาม ครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยจะมีความมันวาว ตัวแปรควบคุม สารเคมีที่ใช้ทดสอบ วิธีการทดสอบ ปริมาณของพืชที่นำมาทำครีมขัดรองเท้า
ขอบเขตการศึกษาค้นคว้า การศึกษาการทำครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยว่าเมื่อนำมาขัดรองเท้าจะมีความมันวาว นิยามศัพท์เฉพาะ ครีมขัดรองเท้าหมายถึงครีมที่นำมาขัดรองเท้าแล้วสามารถทำให้รองเท้ามันวาว สารซูดานหมายถึงสารก่อมะเร็ง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ บุคคลส่วนใหญ่สามารถหลีกเลี่ยงสารเคมีหรือสารซูดานเลดในครีมขัดรองเท้าได้ เนื่องจากมีอันตราย 2. เป็นการนำทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นที่หาง่ายมาใช้ประโยชน์ และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 3. ผลผลิตที่ได้สามารถนำมาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
กล้วยเป็นพันธุ์ไม้ล้มลุก มีหลายชนิด บางชนิดก็ออกหน่อ แต่ว่าบางชนิดก็ไม่ออกหน่อ ใบยาวใหญ่ ก้านใบตอนล่างเป็นกาบยาวห่อหุ้มซ้อนกันเป็นลำต้น ออกดอกที่ปลายลำต้นเป็นปลี และมักยาวเป็นงวง มีลูกเป็นหวีๆ เรียกรวมกันว่าเครือ บางชนิดมีลำต้นคล้ายปาล์ม ออกใบเรียงกันเป็นแถว ทำนองใบพัดพลี คล้ายใบกล้วย เช่น กล้วยพัด ทว่าความจริงแล้วเป็นพืชในสกุลอื่นที่ไม่ใช่ปาล์มและกล้วย ชนิดของกล้วยมีหลายชนิด แต่ทางผู้จัดทำได้เลือกกล้วยมาเพื่อทำการทดลองสองชนิดได้แก่ 1. กล้วยหอม ลักษณะของกล้วยหอม เป็นไม้ล้มลุกชนิดหนึ่ง มีอยู่หลายสายพันธุ์ เช่น กล้วยหอมจันทร์ กล้วยหอมทอง กล้วยหอมเขียว โดยกล้วยหอมเขียวหรือกล้วยหอม เป็นกล้วยหอมที่นิยมปลูกกันโดยทั่วไป จัดเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยคุณค่าสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการ เช่น วิตามิน ใยอาหารที่ช่วยในการขับถ่าย มีสารแทนนิน ซึ่งช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ กล้วยหอมถูกจัดเป็นผลไม้เมืองร้อน สามารถปลูกได้เกือบทุกประเทศ ที่มีภูมิอากาศร้อนหลายแห่ง สำหรับประเทศไทยสามารถปลูกกล้วยหอมได้ทั่วไป 2. กล้วยน้ำว้า เป็นกล้วยพันธุ์หนึ่ง พัฒนามาจากลูกผสมระหว่างกล้วยป่ากับกล้วยตานี บริโภคกันอย่างแพร่หลาย ปลูกง่าย รสชาติดี สำหรับกล้วยน้ำว้าแบ่งออกเป็น 3 ชนิดตามสีของเนื้อคือ กล้วยน้ำว้าแดง กล้วยน้ำว้าขาว และกล้วยน้ำว้าเหลือง คนไทยรับประทานกล้วยน้ำว้าทั้งผลสด ต้ม ปิ้ง และนำมาประกอบอาหาร นอกจากนี้ยังมีกล้วยน้ำว้าดำ ซึ่งเปลือกมีสีครั่งปนดำ แต่เนื้อมีสีขาว รสชาติอร่อยคล้ายกล้วยน้ำว้าขาว สำหรับกล้วยตีบ เหมาะที่จะรับประทานผลสด เพราะเมื่อนำไปย่างหรือต้มจะมีรสฝาด
พาราฟินหรือเคโรซีน พาราฟินหรือเคโรซีน เป็นผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ซึ่งกลั่นแยกออกจากน้ำมันดิบ จุดหลอมเหลวประมาณ 47-64 องศาเซลเซียส จุดเดือดประมาณ 150-275 องศาเซลเซียส ไม่ละลายในน้ำ สามารถใช้ประโยชน์ได้มากมาย และมีหลายสถานะด้วยกัน น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกเป็นไขมันที่ได้มาจากมะกอกออลิฟ พืชต้นไม้แบบดั้งเดิมของทะเลลุ่มแม่น้ำเมดิเตอร์เรเนียน น้ำมันที่ผลิตโดยการบดมะกอกทั้งหมด และการสกัดน้ำมันโดยใช้เครื่องกลหรือสารเคมี เป็นที่นิยมใช้ในการปรุงอาหาร เครื่องสำอาง ยา และสบู่ และเป็นเชื้อเพลิงสำหรับน้ำมันโคมไฟแบบดั้งเดิม น้ำมันมะกอกใช้อยู่ทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศแถบเมดิเตอร์เรเนียน
วาสลีน หรือปิโตรเลียมเจลลี่ ถูกค้นพบใน ค.ศ. 1859 ในพื้นที่ที่มีการขุดน้ำมัน คนงานบ่อน้ำมันได้นำสารคล้ายขี้ผึ้งซึ่งเป็นกากหรือของเสียจากกระบวนการทำงาน ซึ่งเรียกว่า หลอดแว็กซ์ พบตามท่อต่อของปั๊มที่เป็นเครื่องจักร โดยนำมาทาแผลที่เกิดจากของมีคม หรือแผลที่เกิดจากการถูกความร้อนจนเป็นรอยไหม้ จึงมีการนำหลอดแว็กซ์มาสกัดจนได้ปิโตรเลียมเจลลี่ และเริ่มผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ยา และตั้งชื่อการค้าว่า วาสลีน สำหรับในประเทศไทยอาจคุ้นเคยกับคำว่าวาสลีนในรูปแบบของเครื่องสำอาง และหาซื้อได้ทั้งในซุปเปอร์มาร์เก็ตตลอดไปจนถึงร้านขายยา ประชาชนสามารถขอคำแนะนำการใช้ปิโตรเลียมเจลลี่จากผู้เชี่ยวชาญ
ถ่านไม้ที่เผาแล้วจนสุกมีสีดำ โดยมากใช้เป็นเชื้อเพลิง มีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่ง คือสามารถดูดซับกลิ่นเหม็นอับไม่พึงประสงค์ต่างๆได้ ซึ่งจะเห็นได้จากการนำถ่านมาไว้ในตู้เย็น ทำให้ตู้เย็นไม่มีกลิ่นเหม็นคาว ใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้าและตู้โชว์ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นเหม็นอับ ผลผลิตถ่านไม้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมาย หัวเชื้อน้ำหอม คือสารละลายหอมระเหย ทำจากน้ำมันกับแอลกอฮอล์ กลิ่นที่สกัดมาจากดอกไม้ในธรรมชาติ หรือกลิ่นที่สังเคราะห์ขึ้นมา ใช้ทาหรือพ่นตามเสื้อผ้าหรือร่างกาย น้ำหอมจะระเหยออกมาพร้อมกับส่งกลิ่นหอมชวนดม มีกลิ่นหอมบางกลิ่นเกิดจากการนำกลิ่นดอกไม้หลายชนิดมาผสมกัน สรุปผลการทดลอง จากการทดลองพบว่าครีมขัดรองเท้าที่ผลิตจากเปลือกของกล้วยหอม มีประสิทธิภาพมากกว่าครีมขัดรองเท้าที่ผลิตจากเปลือกกล้วยน้ำว้า ครีมขัดรองเท้าที่ผลิตจากเปลือกกล้วยหอม เมื่อนำไปขัดรองเท้า พบว่ารองเท้าดูเงา มีความมันวาว จึงกล่าวได้ว่าครีมขัดรองเท้าที่ผลิตจากกล้วยหอม ขัดได้ดี มีประสิทธิภาพมากกว่าครีมขัดรองเท้าที่ผลิตจากเปลือกกล้วยน้ำว้า